ก็วันนี้ผมก็มา แนะนำ ดี วี ดี Alien นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นเซต จริงๆหนัง Alien นี่ครับเขาทำ ดี วี ดี เซตมาหลายรุ่นนะครับแต่ที่ผมเก็บสะสมคือเซตนี้นะครับ เพราะว่าชอบปกของมันนะครับเซตนี้จะเป็นปกที่ ผมว่าสวยที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดี วี ดี Alien ภาคหนึ่งนะครับ ผลงานกำกับของ Ridley Scott นะครับ ภาคนี้เป็นหนังทุนต่ำนะครับแล้วก็ จะไม่มีเอเลี่ยนให้เราได้เห็นมากนะครับมีเอเลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ Ridley Scott เขาจะใช้วิธีการกำกับคือให้เรา คือเน้นอารมณ์คนดูชวนให้เราไปตาม อารมณ์ค่อยๆบิ้วอารมณ์คนดู ให้ตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆนะครับฝ่าจะได้เจอเอเลี่ยนมาก็ ท้ายๆเรื่องนะครับ ไม่ได้ อ่าถ้า คือเริ่มต้นนะครับ ผมตอนเด็กๆผมได้ดูภาคนี้ก่อนนะครับภาคสองนะครับ แล้วก็โอ้โหเป็นหนังที่มันมากๆเลยนะครับสนุกมากๆแล้วผมก็ไปหาภาคหนึ่งมาดู เลยทำให้ภาคหนึ่งอ่ะสนุกน้อยไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ดูภาคหนึ่งมาก่อนเราไปดูภาคสองเลย มันภาคสองมันสนุกมากครับ แต่ทีเนี้ย แต่ก็ ดูแล้ว อ่า คือมันก็ตื่นเต้นนะทำให้เรามัน มีอารมณ์ร่วมเข้าไปในหนังเรื่อยๆนะครับค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุนก็ไม่สูงมากแล้วก็ สมัยนั้น Alien ภาคหนึ่งนี่ใช้ คนแสดงอ่าเป็นชุดยางนะครับใช้คนตัวผอมๆนะครับเป็นเอเลี่ยนเล่นเป็นเอเลี่ยนนะครับ นะฮะ เรื่องนี้เป็นต้นตำรับหนังเอเลี่ยน อ่าที่เป็นสัตว์ประหลาด หุ่นยางยุคแรกๆนะครับแล้วก็ ใส่ชุดนะครับและหลังจากนั้นมาก็จะมีหนังแนวเอเลี่ยนลอกเลียนแบบมาเต็มเลยครับแนว อวกาศ ใส่ชุดอวกาศอยู่ในสถานีอวกาศอะไรประมาณนี้ฮะเนี่ยต้นฉบับเริ่มต้นเลยครับจุดเริ่มต้น คล้ายๆเหมือนเรื่องคนเหล็กนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของหนังเกี่ยวกับคนเหล็กแล้วหลังจากนั้นก็ มีไอ้พวกหนังเลียนแบบมาเยอะครับ ส่วนอันนี้เป็นภาคสองนะครับใช้ชื่อว่าอ่าเดี๋ยวดูดูดู อ่ายังไม่เปิดดู อ่า ตัวหนังสือเอเลี่ยนจะอยู่ด้านข้างนี้นะครับเนี่ยฮะแล้วก็จะเป็นไข่ เป็นรูปไข่เอเลี่ยนขนาดใหญ่ อ่าตัวนี้เป็นยี่สิบปีอะไรนะฮะ แล้วก็ จะมีสติกเกอร์แปะคำว่า bonus feature นะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า chapter นะครับเป็นเลือกฉากนะครับ แล้วก็มีรูปนางเอก อ่าเนี่ยฮะ เป็นอย่างนี้ครับ ความยาว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นาทีนะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือก ซับไตเติลตัวนี้เป็นมีซับไตเติลไทยนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีให้เลือกซับไตเติลมีไทยด้วย แล้วก็จะมี Special Feature หลายอย่างให้เลือกนะครับ หนังเรื่องนี้ออกฉายปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ twentieth Century Fox นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาคสองกันนะครับ อืม ภาคสองนี่เป็นผลงานการกำกับของเจมส์คาเมรอนนะครับ นี่ฮะ จะใช้คำชื่อว่า Aliens มี S นะครับ ก็บ่งบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ผมชอบปกอันนี้มากเลยครับ จะเราได้เห็น รูปนางพญาเอเลี่ยนเป็น แล้วก็มีเงา ดำอ่าเป็นเงาเงานะครับ แล้วก็จะมีแสง สะท้อนเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ background จะเป็นสีดำนะครับ ตัวเอเลี่ยนจะเขียนคำว่าสีฟ้านะครับว่าเอเลี่ยน ส่วนด้านหลัง ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นาทีนะครับ ซับไตเติลมีตัวนี้มีภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษไม่มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ อ่า language มีภาษาอังกฤษอันเดียว แล้วก็มี Special Feature หนังเรื่องนี้ออกฉายปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ห่างจากภาคแรกก็ประมาณเจ็ดปีเลยนะครับ ภาคนี้จะมีเอเลี่ยนโอ้โหออกมาเป็นฝูงนะครับ แล้วเป็นภาคที่ทำให้ เราได้เห็นเราได้เห็นผู้หญิงแกร่งนะครับ ซิกนีย์วีเวอร์นะครับ ก็ทำให้ เห็นเป็นผู้หญิงที่ถือปืนสู้แล้วก็ ใช้หุ่นยนต์สู้กับเอเลี่ยนนะครับ ผู้หญิงแกร่งต้นตำรับนะครับ หลังจากนั้นก็จะมี เจมส์คาเมรอนก็ไปทำคนเหล็กภาคสองนะครับทำผู้หญิงแกร่งอีกอย่างลินดาแฮมิลตันนะครับ นะ ภาคนี้เป็นภาคที่สนุกมากนะครับ ถ้าให้เลือกสี่ภาคผมชอบภาคนี้มากที่สุดครับ ภาคสองเนี่ยครับ เนี่ย นี่ก็คล้ายๆแผ่นภาคหนึ่งนะครับเนี่ย ก็ ผมจะไม่ บอกเนื้อเรื่องอะไรมากมายนะครับ เพราะเรื่องนี้ส่วนมากทุกคนก็น่าจะ ได้ชมกันหมดแล้วนะครับ ผมจะมาหาหนังเรื่องที่ผู้คนยังไม่ค่อยได้ดูกันจะมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ ส่วนอันนี้คือ Alien สามนะครับขอใช้คำว่า Alien สามเลยนะฮะ หน้าปกก็จะเป็นไอตัวเอเลี่ยนนะครับ งอคดตัวอยู่นะครับเหมือนฟักตัวอยู่นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เขียนว่า making of นะฮะ หนังเรื่องนี้ ออกฉายปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ เป็นหนังที่ผมว่า ผู้กำกับเขาก็ใช้ได้นะครับ เรื่องนี้ผู้กำกับเขา เดวิดฟิชอ่าเดวิดฟิชเชอร์นะครับก็มีชื่อเสียงอยู่นะครับ แต่กำกับเรื่องนี้ได้บัดซบมากครับสำหรับผมนะครับโอ้โหออกมา คือเราก้าว Alien หนึ่งแล้วมาสองนี่คือมันกระโดดข้ามมานะครับแต่เขาย้อน ความ กระจอกเออจะพูดยังไงเนี่ย ความ ไม่สนุกอะฮะคือย้อนกลับไปยิ่งกว่า Alien ภาคหนึ่งนะครับคือเนื้อเรื่องก็คือมีเอเลี่ยนแค่หนึ่งตัวนะครับจะถ่ายคือเขาเหมือนเขาทำคล้ายๆภาคหนึ่งนะครับจะเน้นอารมณ์คนดูก็ค่อยบิ้วเอเลี่ยนฝ่ายจะออกฝ่ายจะอะไรมันมั่วตัวยังไงไม่รู้สำหรับผมนะครับ แล้วก็ เวลา วิ่งไปทางนู้นทีก็เสียงร้องอาอาอาตัวมันอยู่ไหนก็ไม่รู้บางทีฝ่ายจะออกได้นี่ แบบดูแล้วน่ารำคาญมากนะครับภาคนี้ครับ เนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นแค่ location อยู่ที่เดียวคือในคุกนะฮะ เนี่ย ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับเหมือนชุดอ่าภาคที่แล้วนะครับเนี่ย จะ language ภาษาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีซับไตเติลจะมีภาษาภาษาไทยด้วยครับเป็นโซนสามนะครับ ภาคนี้นางเอกก็ โกนหัว skinhead เลยนะฮะเนี่ย ภาคนี้เป็นภาคที่ผม ชอบน้อยที่สุดแล้วกันครับจะบอกว่าไม่ชอบเลยก็ไม่เอาแล้วครับเพราะว่ายัง ชอบความเป็นหนังเอเลี่ยนอยู่นะครับ อืมส่วนภาคนี้มาแล้วเนี่ย ภาคนี้ก็เป็นเรื่องราวของอนาคตไอ้พวกนี้ก็อนาคตแล้วนะครับเรื่องนี้ก็ ออกไปเป็นอนาคตอีกไกลนะครับ ก็เป็นแนว อ่า เอนางเอกนี่ฟื้นจากไม่ได้ฟื้นมานะครับเป็นโคลนนิ่งมานะครับ แล้วก็มีเอเลี่ยนพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นนะครับ Alien Resurrection โปสเตอร์ก็สวยดีนะครับเป็นหน้า ซิกานี่นะครับแล้วก็ วินูน่านะครับ แล้วตรงกลางก็เหมือนเป็นรอยเอเลี่ยนฉีก เล็บเอเลี่ยนฉีกเหมือนฉีกหน้าอกนะครับออกมาครับ ภาษาอังกฤษซับไตเติลไทยนะครับความยาวหนึ่งร้อยเก้านาทีครับหนังภาคนี้ออกฉายปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ส่วนภาคนี้หนึ่งอ่าส่วนภาคสามนี่หนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ เรื่องนี้ก็ทำออกมาสนุกโอเคนะครับ แล้วก็ จะมีเอเลี่ยนพันธุ์ใหม่ความยาวหนึ่งร้อยเก้านาทีนะครับ สัดส่วนก็ สิบหกต่อเก้า นะครับภาคนี้ เดี๋ยวสัดส่วนเท่ากันไหม สัดส่วนเท่ากันหมดนะครับ สิบหกต่อเก้า เป็น wide screen นะครับ อันนี้เป็นงานกำกับของชอนปีแอร์ เจเน็ตนะครับ เจเน็ต ก็ เนี่ย ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เรื่องนี้ก็ มีเอเลี่ยนเกิดขึ้น มีหลายตัวนะครับก็ทำให้เราสนุกขึ้นมาอีกหน่อยครับแล้วก็ เอเลี่ยนรู้สึกว่าจะใช้เริ่มจะเริ่มจะมีการใช้ ซี จี มาบ้างแล้วนะครับภาคนี้นะฮะ ก็เริ่มเป็นใกล้ๆกับ ยุคใกล้ๆ สองพัน นะฮะจะเริ่มจะใช้มีการใช้ ซี จี มามามาผสมบ้างแล้ว ก็ผสมกับหุ่นเชิดหุ่นยางอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะ เพื่อนๆก็ ที่ยังไม่ดูก็ลองไปหาดู นะครับเพราะว่าหาไม่ยากนะครับ ดี วี ดี ยังพอมีขายเยอะแยะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาชุด Predator มาให้ดูนะครับแล้วก็ Predator ปะทะ Alien นะครับ โอเคนะครับ